Vlog หนึ่งวันนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งวันอันแสนธรรมดากับ Everyday Look นะคะ สำหรับตอนเช้าเลยก็ไปทานกาแฟก่อนนะคะ กาแฟก็จะเป็นคาเฟ่อเมซอนที่ว่าอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ หลังจากนั้นเข้ามาที่ร้านเพื่อทำขนมวางหน้าร้าน ขนมที่ทำตอนนี้ก็จะเป็นบานอฟฟี่นะคะ บานอฟฟี่เป็นขนมอย่างหนึ่งที่ขายดีมากๆ อันนี้ก็จะวางหน้าร้านตัวเองแล้วก็จะส่งไปที่คาเฟ่ด้วยนะคะ
และนี่ก็คือผู้หญิงกับกระจกนะคะ ขาดกันไม่ได้ก็เลยซื้อมาวางที่ร้านซะเลย ทุเรียนค่ะทุกคน มื้อเที่ยงก็คือไม่ทานข้าวทานทุเรียนเสร็จ เพราะว่าเป็นวินาทีเร่งรีบเพื่อกลับมาทำชีสหน้าไหม้ส่งไปที่คาเฟ่ให้สำหรับลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ ชีสหน้าไหม้วันนี้นะคะ ลูกค้าให้โจทย์มาว่า ต้องตกแต่งผลไม้นะคะ
และวันนี้ชีสหน้าไหม้ที่ทำออกมานะคะ หน้าน้องก็จะไม่ย่นเท่าไหร่ เพราะว่า ห่วงว่ามันจะไหม้นะคะ แต่จริงๆชีสหน้าไหม้ก็คือต้องยอมให้น้องไหม้นะคะ อันนี้ก็คือ ช่วงอาหารเย็นของเรานะคะ ก็คือทั้งวันที่ไม่ทานข้าวทานแต่กาแฟกับทุเรียน พอตกเย็นก็ ใส่หมูกระทะยับเลยค่ะ
แค่นี้ละค่ะชีวิตในหนึ่งวัน บ๊ายบาย ฝันดี